นะครับ เดี๋ยวเราก็รดน้ำตามปกตินะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้บุญส่งไลฟ์สไตล์ก็ อยู่กับต้นมะขามเหมือนเดิมนะครับ เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับ ก็เพาะไว้ หลายต้นนะครับเนี่ยหลายต้นอยู่ นะครับ เอาวางไว้ข้างล่างแล้ว กระต่าย กัดใบจนหมดเลย นะครับ ตรงนี้ก็เกิดความเสียดายเนาะก็เลย หลังจากที่ทำบอนไซไปหลายต้นแล้วนะครับ ก็ จะมาลองทำเป็น สวนป่ามะขามนะครับ ดูนะครับ วันนี้จะลองใช้สัก ห้าต้นนะครับ เดี๋ยวคัดเลือกเอาต้น นะที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ น่าจะใช้ได้หมดแหละครับ เอาสักห้าต้นนะครับ วันนี้ก็จะใช้ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็ มีต้นมะขามเพาะเมล็ดนะครับที่ผมเพาะไว้แล้วแล้วก็มีก้อนหิน นะครับ ก็จัดตามจินตนาการนะ ส่วนกระถาง กระถางผมยังไม่ได้ไปซื้อมานะครับ ผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ กระทะไฟฟ้าเก่านะครับ มันมันชำรุดแล้วนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วนะ ก็จะลองจัดดูนะครับ เอาแนวแปลกๆบ้างนะครับ จะใช้กระทะไฟฟ้าที่มันชำรุดนี่แหละนะมาจัดสวน โอเค มะขามสวนป่านะครับเขาก็ตามความเชื่อเนาะตาม ความเชื่อที่เขาจัดจัดกันนะครับ ที่ผมดูก็ มี ห้าห้าลำบ้างนะครับเจ็ดลำบ้างนะครับ แล้วแต่เนาะเก้าลำบ้างนะ แล้วแต่นะใครที่ ชอบนะส่วนใหญ่จะเป็นเลขคี่เนาะนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยว เริ่มแรกผมก็จะใช้นี่เนาะ ส่วนดินนะครับ ดินผมก็จะใช้ดินเป็นดินถุงธรรมดา ดินถุงที่ซื้อมา ดินถุงเนี่ย เป็นดิน ดินก้ามปูนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวางดูก่อนนะ วางดูก่อน อาจจะใช้เป็น ชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว เดี๋ยว ได้กระถางมาใหม่นะ ก็อาจจะเปลี่ยนนะครับให้มัน ลำต้นเขาฟื้นตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันเดินรากดีๆก่อนนะ ก็ ค่อยเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะ อันนี้ชั่วคราวนะครับ ก็จะวาง แบบนี้ นะ แบบนี้เนาะ ผมก็จะเอา ตรงนี้หนึ่งต้น สองต้น สามต้นเนาะ ข้างหลังสัก มากลางๆหน่อยเนาะ ที่ตรงเป็นหน้ากระถางเนาะ พอมันมีสวิตช์นะ พอมันมี ตัวปรับนะของกระทะเอาเป็นหน้ากระถางนะครับ ก็ ก็ข้างหลังสักสองต้น กดหินแน่นๆหน่อย โอเค เลือก ต้นนี้ เอาต้นสวยๆไว้ข้างหน้าเนี่ย ต้นสวยๆ ต้นนี้ ต้นนี้เอาไว้ข้างบนนะกระต่ายมันเลยไม่กัดใบนะครับ เดี๋ยว เอาดินออกก่อน ต้นเขาใหญ่แล้วนะ รากของเขาได้ดีมาก หากรรไกรตัดรากก่อน ตัดราก ยาวๆเขาออกนะ รากเขาลอย ต้นเขาใหญ่แล้วเนาะถ้า เราเพาะเมล็ด ในนี้เลยตอนแรกก็จะดี โอเค ตัวแรก ลักษณะนี้เนาะ แรก ต้นที่สอง ไว้ข้างๆ นี่รากเขายาวแล้ว อันนี้หลุด หลุดดิ่งหลุดหมด ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเขาก็ฟื้น ตรงนี้ต้นหนึ่ง จะวางข้างหลังสักสองต้นจะได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลองดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะเอาแค่ เอาแค่สาม ตรงนี้น่าจะได้ ต้นเล็กๆไว้สักสองต้นตรงนี้นะเป็นห้าต้นพอดี ดูก่อน ต้นเล็ก ต้นที่สี่ไปตรงนี้ ตรงนี้อ่าได้ได้น่าจะได้ห้าต้นดูต้นเล็กๆต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้มันจะสูงหน่อยเดี๋ยวเราตัด ปลูกไว้นานแล้วนะครับเนี่ยเป็นปีแล้ว นะฮะเป็นปีแล้ว เขามีเวลาดูแล ปล่อยทิ้ง พอกระต่ายมาไว้ข้างนอกนี่กระต่ายกัดเลี่ยมเลย ต้นงามๆโอเค ไว้ตรงนี้ ก็เฉลียงเฉียงกันพอดี เป็นออก รากเขาเริ่มแข็งแล้วอายุเขาเยอะ เอาดินทับไป ก็ใช้ ดิน เหนียวๆหน่อยนะครับมันจะได้เกาะดีๆ เราก็จะใช้ดินแปะแปะแปะให้มันเป็น เนินนะ แล้วเราค่อยหา ต้น หญ้าหรืออะไรมาประดับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับสวนป่า ห้าลำนะครับ ห้าลำ ถ้าเราจินตนาการเหมือนกับ เป็นโคกเนาะสูงๆ เดี๋ยวค่อย หาต้นหญ้าหรืออะไรมาประดับนะครับ เดี๋ยวให้มันติดก่อน นะครับ อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราก็รดน้ำตามปกตินะครับแล้วก็ เอาไว้ ตั้งไว้แอบแอบร่มสักหน่อยนะเพราะเราเอาดินเขาออกหมดเก่า โปะ โปะแน่นๆหน่อย อ่า โอเคครับ อ่าโอเคครับสำหรับ การจัด มะขามสวนป่า ห้าลำนะครับ ห้าต้นนะครับ ตัวนี้ยังยังดูอาจจะดูไม่สวยงามนะครับเดี๋ยว ตัวนี้ให้เขาฟื้นตัวก่อนเดี๋ยวค่อยหา ต้นหญ้าต้นอะไรมาประดับนะครับ นะให้มันดูสวยงาม เนาะ รอให้เขาฟื้นตัวก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะ วันนี้บุญส่งไลฟ์สไตล์ก็ วิดีโอนี้ก็มี เพียงเท่านี้ครับสำหรับการจัดสวนป่ามะขาม นะครับโดยใช้ หม้อกระทะไฟฟ้านะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนใครเนาะ ก็เป็นสไตล์ของบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ